อรหังสัมมาสัมพุทธโธพระขาวอรหังสัมมาสัมพุทธโธพระวาวพุทธังพระขาววันตังอะภิวาเทมิพุทธังพระขาววันตังอะภิวาเทมิ สวากาโตภะคาวตาธรรมโมสวากาโตภะคาวตาธรรมโมธรรมังนามาสามิธรรมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภาขวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภาขวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิ ท่นธั้มายังพุทธสาภาคาวาโตปุพพภาคณะมะการกะโรมเสนะโมตัสสะภาคาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัก นามตันสาภาคำ <า>เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกรา กรากราาตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตาเบาๆพอสบายๆผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายขยับเนื้อขยับตัวให้ดีนะจ๊ะรับ ถ้านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะต้องผ่อนคลายต้องสบายสบายแล้วก็ทำใจให้ใสๆใ,ให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้ทิ้งทุกจางปล่อยวางทุกสิ่งให้ใจเนี่ยร่อนเกลี้ยงจากอารมณ์ภายนอกให้ใจเก่งเกลี้ยงไม่ยึดมั่นหรือมั่นผูกพันในคนในสัตว์ในสิ่งของในช่วงที่ เรากำลังจะ,จะเจริญสมาธิภาวนานี่นะจ๊ะต้องทําตอนหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่เคยมีเครื่องผูกพันอะไรเลยใจต้องใสใสกิ่งเกลียงต้องผ่านคลาย ตั้งสบายสบายพอละปล่อยวางอารมณ์ต่างๆได้แล้วเนี่ยใจเกลี้ยงแล้วก็ค่อยๆรวมใจมาหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะหรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้องศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะจ๊ะสำคัญมากๆเลย ที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือซึ่งเป็นตำแหน่งที่หยุดแจงของเราที่สำคัญมากทีเดียวที่พระสัมม,สมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านใจท่านมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้สร้างบารมีไ้ยาวนอนอย่างน้อยยี่สิประสงค์ไข่แสนมหากรัป อย่างกลางกระสีสิส่ประสงค์ไขแสนมหากับอย่างมากกับแปดสิบประสงค์ไขแสนมหากับแต่สุดท้ายจุดที่บรรลุอนุตตรสัมมาสัมปธิญานเป็นประสมมาสมุทิจ้านั้นทุกพระองค์จะต้องนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้โดย ใจหยุดนิ่งตรงนี้เองเมือ่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแม้กระทั่งชีวิตเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังทั้งมันท้าไม่ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมปทิยาณไม่ลุกจากที่ พอใจไม่ติดอะไรเลยเนี่ยเกลียล้ยงไม่มีห่วงไม่มีกังวลไม่ผูกพันกับอะไรทั้งสิ้นใจของท่านก็จะมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้แหละหยุดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเลยที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยนิ่งเฉยๆจนกระทั่งใจนิ่งแน่น อย่างนุ่มนวนใจก็เคลื่อนก็ไปสู่ภายในตกศูนก็ไปสู่ภายในมีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวมันดวงแก้วใสบริสุทธิ อรดุดเพชรลูกที่จรนไรแล้วไม่มีตำหนิเลยสว่างเหมือนดวงอาทิตยามเที่ยงวันแต่ว่าใสเยเย็นมันแสงจันในคืนวันเพ็ญมาเล่าความสุขและความบริสุทธิ์ของใจที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยในชีวิต ใจท้งานิ่งอย่างเดียวนิ่งไปเลยๆตั้งแต่เบื้องต้นเลยจนกระทั่งบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นบระสัมมาทุธเจ้าได้เข้วถึงกายทำซ้อนเป็นชั้นๆกันเข้าไปกระทั่งถึงกายทำกายสุดท้าย กายทำเป็นลักษณะเกตด,ดอกบัวตูมใสบริสุทธิ์ตั้งอยู่เป็นจอมกระหม่อมที่เป็นลักษณะพิเศษบนประเสีนที่มีเส้นประสกหรือเส้นผมกดเวยนเป็นทักษิณนนาวัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เรียงรายอย่างเป็นระเบียบบนพระวรากายที่ในลักษณะมหาบุรุษสวยงามมากในอริยบทสมาธิกายของท่านจะใสใสเป็นแก้วถึงเรียกว่าพุทธรัทนะเป็นแก้ว เป็นเพชรเลยยิ่งกว่านี้นะจ๊ะใสบริสุทธิ์ทีเดียวข้าถึงกายทำนี้โดยหยุดใจนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกจากนี้เนะี่ยเมื่อบรรุกกายทำกายสุดท้ายแล้ว วิชาและจรณะก็เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่วิชาสามวิชาแปดอภิญญาหกปฏิสัมพิทาย,ยานสี่มีโมกแปดจรณะสิพ้ออะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นเป็นวิชาของพระสัมมาสมุทรเจ้า ของผู้ที่เป็นปรัสมอสมุติเจ้าแล้วท่านก็น,นำมาถ่ายทอดในผู้มีบุญทั้งหลายโดยสอนให้ทำอย่างที่ท่านทำท่านทำอย่างไรท่านก็สอนให้ทำอย่างนั้นดังนั้นเมื่อท่านบรรลุ ทำอย่างไรผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ท่านก็บรรลุตามท่านอย่างนั้นอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ก็มีท่านอัญญาโกตัญญะได้บรรลุตามเป็นท่านแรกเป็นพยานในการตัรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยวิธีหยุดใจนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ความสงสัยในเรื่องอะไรต่างๆก็หมดสิ้นไปจากใจใจกํลลันเกลียงใสบริสุทธิ์แล้วก็มีอานุภาพมาก จิตของท่านบริสุทธิ์มีความสุขมากพระใจท่านหยุดท่านนิ่งสงบนิ่งอยู่ภายในจึงมีความสุขมากมีอานุภาพมากยิ่งบริสุทธิ์มากก็ยิ่งมีอานุภาพมาก เราเป็นประสาวกของพระองค์ท่านก็ต้องปฏิบัติตามรอยท่านฝึกใจให้หยุดให้หนิ่งเราว่ามรรคนิพพานมีอยู่ในตัวของเราและของชาวโลกทุกๆคนต่างแต่จะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นแต่จะรู้หรือไม่รู้ก็มีอยู่ จะหายสงสัยเมื่อเข้าถึงด้วยการหยุดใจของตัวเองให้นิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละเพราะฉะนนี้เราเป็นเรื่องหลักสำคัญทีเดียวสำหรับการเกิดมาในชาตินี้นโดยเฉพาะหมูะของเรามุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม อย่างน้อยต้องเข้าถึงพระธรรมกายในตัวถึงรัตนภัยในถึงที่พึ่งที่ระลึกภายในต้องเข้าถึงพุทธรัตนะคือพระธรรมกายในตัวต้องเข้าถึงธรรมรัตนะคือดัองธรรมได้อยู่ในกลางกายของพระธรรมกาย และก็ตั้งเขาถึงสังฆรัตนะที่ในกลางดวงธรรมรัตนะนั้นนะสามอย่างนี้เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของตัวเราเซิงเอิญนอกจากนี้ไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเกิดาากรรมชาญาหนึ่งก็ต้องหาที่พึ่งตรงนี้ให้เจอเราจะได้อบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยในชีวิตอยู่ตามลำพังก็มีสุขได้อบอุ่นใจได้มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจได้เป็นอยู่ได้โดยตัวของตัวเอง เรายังอยู่ในช่วงที่พอมีเลี้ยวมีแรงมีความแข็งแรงของร่างกายเราอยู่ก็จะต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้เนี่ยประคับประคองใจให้หยุดนิ่งฝึกกันไปทุกวันให้เขาถึงที่พึ่งที่ลึลก ติดแท้จริงของตัวเราให้ได้ก่อนที่จะหมดเรี่ยวหมดแรงก็จะต้องประกอบความเพียรให้กลันกล้าเนี่ยให้เข้าถึงพระธรรมกายที่อยู่กลางกายในตัวของเราให้ได้จะได้มีที่พึ่งที่ระลึกคือเมื่อมีทุกข์ก็พึ่งนั่นได้ สุขก็อยู่กับท่านกลางพระธรรมกายไม่มีความทุกข์เลยมะสุขล้นล้น้่าถึงท่านได้จะอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยไม่เหงาไม่ว้าเวมีแต่ความปีติสุขหล่อเลี้ยงใจเป็นใหญ่อยู่ในตัวของตนวเอง เบิกเบิกบานใจทั้งวันทั้งคืนทีเดียวเป็นสิ่งที่ควรอรลึกถึงนึกถึงคิดถึงให้ได้ตลอดเวลาเหมือนชายหนุ่มรักหญิงสาวอย่างนั้นแหละนึกคิดกันตลอดเวลาในทุกอริยยบทไปโลกทุกคน ก็ไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิตตั้งหาที่พึ่งที่ระลึกนี้ที่อยู่ในตัวของเรานี้ให้ได้ต้องประกอบความเพียรกันไปควบคู่กับภารกิจประจำวันโดยไม่มีข้อแม่ข้อ,องเงิน,นไายใดๆทั้งสิน้นเพื่อตัวของเราเอง แล้วก็จะได้เป็นต้นแบบแบบกับทุกๆคนที่อยู่ใกล้เรานี่เป็นเรื่องที่สำคัญเดียวเ็<ๆ>จะนําเวลาที่เหลืออยู่นี้นะลูกนะฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้ใจใสใสใจเย็นเย็นเราจะตรึกนึกถึงดวงใส หยุดจในกลางดวงใสๆเราจะนึกถึงองค์พระแก้วใสๆอยู่ในกลางกายของเราก็ได้นะจ๊ะพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งเอบริกรรมภาวนาในใจเบาๆสัมระหัง ัมมาอรหังัมมาอรหังต่างคนต่างนั่งกันไปเยยบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาะลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรารกคังมันทามิสสะโสเตทะรทธาสุขิตาวิรุณหาปตะสะสเนโรกาสุขิตาโาาหาาตหสหสัพเพหียติภิสัพพุทธานุภาเวนะสัพธรรมานุภาเวนะ สปสังฆานุภาเวนสัทโสทีอวันตุเตสาธุ